ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนตะกี้โซดารีวิวไปกับหนึ่งคลิปใช่ไหมของขนมของใหม่จาก legoute แต่ว่าเผอิญมาเจอพี่โจ โดยบังเอิญแล้วก็จัดขนมใหม่มาอีกหนึ่งชุดพอดีเดี๋ยวจัดให้เพิ่มเลยพี่โจคะนี่เป็นมาการองรสใหม่ใช่ไหม
ใช่เป็นวานิลา honey
เป็นวานิลา honey แล้วก็เป็น ไม่ใช่หมีมาคุมาละ
เป็นมามารุน้องหมา
เป็น น้องหมามามารุเลยนะจ๊ะแล้วก็อย่างนี้หรืออย่างนี้ อย่างนี้
อย่างนี้
นี่ เห็นไหม
น้องหมาก็จะมีหูด้วย
น้องหมามีหูด้วยอันนี้เป็นรสใหม่นะวานิลา
ก็จะ
honey เดี๋ยวเราจะลองมาชิมดูว่าเป็นยังไงว้ายโทรศัพท์เธอตกพี่หยิบให้กันหน่อย มาเจอโดยบังเอิญดีใจมากๆเลยนี่เดี๋ยวจะลองมาชิมนะจ๊ะ วานิลา honey อร่อยมาก พี่โจมันจะมีกลิ่นแบบน้ำผึ้งแบบ คือมันจะแบบวานิลาปนมีกลิ่นน้ำผึ้งอ่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวเรากินหมดกล่องนี้เลยนะ อร่อยมากมากองเหนียวหนึบมันเหมือนมันหนึบด้วยพี่มันเหมือนน้ำผึ้งมันทำให้มันหนึบอ่ะน่าอร่อยอ่ะกินอีกอันนึง เลิศมากๆขอบอก ว่าฟินมากอย่าลืมนะตอนนี้มีขายยังพี่โจ
ยังขายที่หน้า
ขายอาทิตย์หน้านะจ๊ะเดี๋ยวอย่าลืมถ้ามาเราไปลองกันดู อร่อยมาก คือแบบ มันหอมน้ำผึ้งมากอะพี่
เจ้าเดียวในประเทศไทย ก็มีเฉพาะพวก honey เนี่ยจะเป็นมาการองรุ่นใหม่ที่เป็นไส้เดิมเนี่ยผสมกับน้ำผึ้งสองตัว
อ๋อถ้าเป็นรุ่นใหม่เหรอ
ก็จะเป็นคาราเมล honey มาอีกตัวหนึ่งคือจะมีเป็นซีรีส์
อ๋อเดี๋ยวต่อไปมันจะมีแบบว่าคาราเมล honey ช็อกโกแลต honey อะไรประมาณแนวๆนั้น
ใช่ จะผสมน้ำผึ้ง
อุ้ยอร่อยดีโอเคแล้วก็อีกหนึ่งตัวคือตัวนี้นี่เองที่วางเรียงรายอยู่แต่หน้าตาจริงๆมันจะต้องเป็นอย่างนี้ตั้งแบบนี้ อันนี้มีชื่อว่า
มามารุเค้ก
มามารุเค้กนะจ๊ะข้างในเป็นไส้คาราเมลเหรอคะพี่โจ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูใช้มือเลยนะตึง อุ้ยกินลำบากไหมเนี่ยเดี๋ยวเอาไงดี ขอบอกว่าข้างในแบบว่า เยอะมากไส้เยอะมากแล้วก็แบบฉ่ำมาก รอดอ่ะ พี่โจมันอร่อยมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะบีบยังไงให้ได้กินง่ายๆอุ้ยอร่อยมากบอกทีเด็ด คือถ้ามีช้อนแล้วจะแบบ อันนี้อะไรพี่โจ
เป็นเค้กครับ
นี่มันมีแบบมันมีเค้กด้วยทุกคน
มีเค้กอยู่ข้างในด้วย
เดี๋ยวถ้าสังเกตมันจะมีเค้กอยู่ข้างบนเห็นไหม เดี๋ยวถ้าลองกัดให้ดู อร่อยมากพี่โจตัวนี้ฟินเวอร์อร่อยมากแต่ถ้าเราไปแช่ตู้เย็นมันจะแข็งนะคะพี่โจ
มันจะเซ็ตตัวขึ้น
อุ้ยอร่อยอ่ะ รสมาก มีรสอะไรบ้างคะพี่
ตอนนี้ออกมาแต่คาราเมล
ตอนนี้มีแต่คาราเมลแต่ว่าหมูรสอร่อยมากๆตัวนี้ยอม
ขอบอกว่าฟินมากเวลากินมาเยอะแล้วแต่ว่าแบบ อีกคำหนึ่งจะไปแล้วนะ อืม อันนี้ขายยังคะพี่
จะไม่ได้ขายจะขายที่หน้าหมด
เนื้อมันหวาน
ขายที่หน้าหมดเลยนะสองอันนี้ อันนี้อร่อยมากๆเลยอ่ะอย่าลืมลองไปชิมดูนะ รับรองว่าถูกใจแน่ๆเลย ถ้าเกิดคอแบบว่าคาราเมล โอเค จัดวันนี้ไป2คลิปแล้ว เดี๋ยววันนี้จะไปแล้วไปคุยกับพี่โจต่อก่อน บ๊ายบาย